เราก็ มา พูดกันถึงเรื่องบุญนะ บุญก็ มี3ขั้นตอนนะบุญทานนะคือการให้ทาน ทานการให้กำลังนะใส่บาตรทาน นะหาอาหารเครื่องใช้นะ ก็มีหลายอย่างนะทานนะเป็นบุญ ทำให้เรามีความสุขนะพอเราได้ให้นะใจเราก็จะมีความสุข นะแต่ว่า เมื่อ สุขไปนะเดี๋ยวมันก็ลืมได้นะมันก็นานๆไปมันก็หมดนะมันลืมมันจางได้บุญทาน นะก็ต้องทำ ทานกันบ่อยๆนะเพื่อให้มันมีความสุขในใจ นะเป็นบุญในใจบุญทานแล้วก็ พอทานให้ก็มีความสุขนะที่ทำได้ให้ทาน นะนั่นบุญขั้นแรกนะ มีศีลนะบุญขั้นต่อไปรักษาศีลนะ ตามที่เราจะทำได้ ศีลห้าเป็นพื้นฐาน ต่อมาก็ศีลพรหมจรรย์นะศีลแปด ขึ้นมาก็ถือเป็นศีลพรหมจรรย์ นะเพื่อป้องกัน ไม่ให้เรา สร้าง เหตุแห่งความเป็นโทษ เหตุแห่งความเป็นกรรมนะก็คือศีลป้องกันไว้ นะ มีทานมีศีล นะ ยัง ไม่มั่นคง นะ ต้องมีการเจริญภาวนา นะการเจริญภาวนานี้เป็นบุญขั้น สุดยอด นะ เป็นบุญขั้นสูงสุดนะเพราะ เมื่อถ้าเราเจริญภาวนาเกิดสติปัญญา นะ มันก็จะ อยู่กับเราตลอด นะ มันจะไม่ถดถอย มันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเรามาถึงขั้นเจริญ สติปัญญา นะคำว่าสติและก็ปัญญา มัน สติเราความรู้สึกใจเรา จะเชื่อมั่น ในบุญในคุณงามความดี นะ ในการทำ ประพฤติปฏิบัติตัวปฏิบัติกายวาจาใจของเรา นะถ้าเรามาถึงขั้นเจริญภาวนาเนี่ย มันเกิดความมั่นคงในใจ เป็นพลังบุญเกิดขึ้น ไม่ขาดนะไม่หายไปไหนนะเมื่อเกิดศรัทธาเกิดสติปัญญา นะ เหมือนเรามีเครื่องพลังงานอยู่ที่ ในจิตในใจของทุกคนถ้า เจริญสติภาวนาแล้วนะ จะไม่มีวันหมด นะทานยังหมดถ้าเราหยุดมันก็หมด นะผลของทาน เพราะมันเกิดจากการกระทำ ทานให้ แล้วเราก็มีความสุข นะ การมีศีลป้องกันตัวเราไม่ให้ ไปเป็นโทษไปทำร้ายไปเบียดเบียนคนอื่น การเจริญภาวนา สร้างพลังงาน ขึ้นมาที่จิตใจ นะทุกคนมี นะกว่าจะมาการถึงตรงนี้นะถ้าเราทำได้ อะไรก็ไม่สามารถ ทำให้จิตใจเราหวั่นไหวนะได้อีกต่อไป เพราะเรามีความ มีใจเชื่อมั่น ในคุณงามความดี แล้วก็มีสติปัญญาป้องกัน อันตราย ที่มันมาทาง รูปทางเสียง นะ รูปก็คือมันที่เรามองเห็นด้วยตา มาทางเสียงก็เวลาเราได้ยินเสียง นะ กลิ่น รส นะแล้วก็สัมผัส มาทุกทางนี้ไม่สามารถเปลี่ยนจิตใจเราได้ นะ มาอย่างไรทางรูปนะกิเลส ของสวยงาม ใจมันอยากได้คืออยากได้อยากมี นะเมื่อเราเจริญสติ เกิดมีปัญญามีสติ แล้วมันก็สามารถพิจารณาได้ เสียง บ่นเสียงด่าเสียงนินทาเสียงว่า ก็ไม่รู้สึก ให้จิตใจเราต้องหวั่นไหวนะ กลิ่นรส สัมผัสพวกนี้ก็ไม่ทำให้จิตใจเราหวั่นไหวได้ หวั่นไหวอย่างไรตรงนี้มันเป็น ขั้นเจริญภาวนาขั้นสูงหน่อยนะ ถ้าใครมาถึงขั้นนี้แล้วนะ เชื่อมั่นนะ ในบุญ ในความดี ในการกระทำของเราว่ามันจะนำพา ความสุขมาให้เรา นะ ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นนี้นะ การให้ทานนะ พูดถึงกระแส ของการให้ แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ฟังมาอยู่หลายวัน ให้ทางบุญ ทำไมถึงบอกว่าไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นนะ บางคนชอบยึด บุญ แต่เวลา สร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว นะ มันก็เหมือน ถ้าเรา มีทั้ง บุญ มันต้องมีสิ่งที่ เราอาจจะคิดไม่ถึงเป็นกรรมนะ ก็เลยการสร้างบุญให้มินเป็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ สร้างด้วยเต็มใจให้ นะเต็มใจให้นี่จะรู้สึกสบายใจ นะสบายใจก็เปรียบเหมือนใจบริสุทธิ์ ใจ สะอาดจากการกระทำ จากการให้จากการสร้าง นะอันนี้เป็นบุญบริสุทธิ์ นะ ผู้รับก็รับอย่างบริสุทธิ์ นะ ไม่มีอะไรจะให้ มีแต่ ความจริงมีแต่ คุณธรรมมีแต่ข้อปฏิบัติ อันความเป็นบริสุทธิ์ ของความจริง ก็ผู้รับรับด้วยความบริสุทธิ์ มันถึง เป็นอานิสงส์ผลบุญ ที่สบายใจทั้งสองฝ่าย มีความสุขทั้งสองฝ่าย เป็นพลังบุญแห่งความบริสุทธิ์ใจสะอาด ไม่มี อะไรติดมาด้วย ในพลังในการให้ในการทาน เป็นพลังบุญที่ เราหายใจเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นนะมันมีความสุข นะมีความจริงใจ นะ เราสร้างแล้วบุญนั้นบริสุทธิ์นะมันก็ไม่ไปไหน นะ มันก็ กลับมาหาเรา นะด้วยความสุขใจอยู่ตลอดเวลา นะมีความสุขใจอยู่ตลอดเวลา สร้างไปเรื่อยๆนะ เมื่อเราเจริญภาวนา นั่ง นะขั้นก่อนมาถึงขั้น เจริญภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างบริสุทธิ์ มันก็จะวางจิตใจที่ เคยมี เคยสะสมมา บางวางความ อารมณ์ต่างๆออกไปหมด เมื่อมากำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจว่าง ไม่มีอะไรในลม ไม่มีชื่อ ไม่มีนามไม่มีรูป ไม่มีเสียง ไม่มีรสไม่มีกลิ่น หมดสิ่งที่จะปรุงอีกต่อไป แต่มีสติรู้ ขาดไม่ได้สติเนี่ย นะ เพราะเรากำลังเข้าหาความจริงอันบริสุทธิ์ เมื่อเรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจ รูป ไม่มีในลมหายใจ แต่มันเข้ามาอยู่ในร่างกาย ความเป็นมนุษย์ มีแขนขา มันก็สามารถสั่งได้เดิน นั่งวิ่ง นี่เป็นรูปขึ้นมามันไม่ใช่ตัวตนของเรา ทำไมร่างกายไม่ใช่ตัวตน นะ เพราะถ้าไม่มีลมร่างกายนี้ก็ ไม่สามารถ เดิน วิ่ง หรือจะ ขยับเขยื้อนได้ มันก็เลยไม่ใช่ตัวตนของเรา กลิ่น เพราะเรามีจมูกเรามี สัญญาว่ากลิ่นแบบนี้เขาบอกว่าเหม็นหอม แต่เมื่อเรามาดูลมหายใจ แล้วก็มีสติอยู่ที่ลมกลิ่นมันก็ไม่มีในลมนี้ เราจะเริ่มจะหมด ความปรุงแต่ง ความเป็นคำสัญญาให้ พูดให้ยึดนะ เรากำลังไปหาตัวตนที่แท้จริง แต่ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวตนภายนอก ก็คือร่างกาย เป็นคน แต่ตัวตนจริงๆของเรา มันคือความ ว่าง และก็มีสติรู้ นะที่เราได้เกิดมา เป็นคน แสดงว่าเรามีบุญ ลมมันสติหายใจมันเลยเข้ามาในร่างกายนี้ ร่างกายเมื่อมันใช้เวลานานเข้านานเข้ามันก็เสื่อมสภาพไปตาม เวลา แต่ลมหายใจของเราเนี่ย นะเขาไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยแก่ นะแล้วเขาไม่เคยตาย นะแล้วเขา ไม่เคยเปลี่ยนสภาพ ถ้าเรารู้จักดีๆ นะ แต่พอเรา เกิดมาอยู่ในร่างกายนี้ นะเขามีภาษา ไทย อีกภาษาทางชาติ ฝรั่งเขาว่ากันไปนะ ที่จริงเพื่อสื่อสาร พูดกันให้เข้าใจว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่จริงๆ เมื่อมาอยู่ที่ลมหายใจ นะภาษาก็ไม่มี มีแค่ความรู้สึกตัว ว่ามันเบานะถ้าใครมีสติอยู่ที่ลมจะเบา ถ้าใครมีสติคิดอยู่ก็จะวุ่นหน่อยปวดหัวหน่อย แต่จริงๆเมื่อเรามาดูตัวจริงของเรา ลมหายใจมันทำให้เรานั่งได้เดินได้ทำงานได้ ถ้าลมออกหมดทุกอย่าง นะก็เลยบอกให้กำหนดลมหายใจ เข้าหายใจออกอยู่ ทำบ่อยๆ เพราะว่า ชีวิตของเรา ถ้าเรามีสติตื่นขึ้นมารู้ตัวอยู่ตลอด แม้แต่ลมเข้าลมออกมันคือ เมื่อมันหมดร่างกายนี้ไป ชีวิตที่เป็น ความบริสุทธิ์ของเรา ความมีสติรู้ตัวอยู่ตลอด เราก็จะได้ ไม่ต้องหนัก ไม่ต้องมีความทุกข์ ไม่ต้อง มาเกิดมาแก่ มาเจ็บมาหาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงร่างกาย มาป่วย แต่เราจะอยู่อย่างผู้รู้ตัว อยู่อย่างผู้ มีสติ ที่มีความละเอียดนะ อะไรเข้ามากระทบ อย่างเมื่อเราฟังเสียงเนี่ย มากระทบหูกระทบใจ มันก็แปลเป็น สัญญาณว่าพูดอย่างนี้ไม่ดี แต่ที่จริงเขาจะพูดดีไม่ดีมันไม่สำคัญ สำคัญที่ว่า ตัวเรา ดีหรือไม่ดี ตรงนี้สำคัญ ว่าตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ ว่าใจเราคิดอะไร เราใช้กายนี้ทำอะไรอยู่ เราใช้วาจานี้ พูดอะไรอยู่ เรามีสติดูควบคุมตัวเราอยู่ตลอด ให้ได้มากที่สุดตรงนี้สำคัญ เรามีความตั้งใจจะทำอะไร ไม่จำเป็นว่าเขาจะพูดว่าเราทำอะไร แต่สำคัญที่ว่าตัวเราใจเราตั้งใจจะทำอะไร เราจะทำสิ่งที่เราตั้งใจว่ามันดี มันเป็นคุณค่ามันเป็นพลัง ปกป้องรักษาใจเรา ในการกระทำความถูกต้องในความดี เกิดเป็นพลังบุญพลังอานุภาพแห่งความดี ความบริสุทธิ์ใจ หากถ้าเรายัง ไม่ต้องการที่จะไปถึงขั้นนั้นนะ ไม่ต้องการที่จะไปถึงความบริสุทธิ์หมดจดขนาดนั้นนะ ยังต้องการ ได้ดังใจ ให้สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งจิตตั้งใจอยาก ให้มันได้มาให้มันเป็นขึ้น เราก็ต้องสร้างคุณงามความดี นะ ควบคุมอารมณ์ความอยากความต้องการ ให้ได้อย่าให้มัน ไปทำสิ่งที่ไม่ดี อยากทำดีแต่ทำสิ่งที่ไม่ดีนะ พยายามดู ตัวเองดูใจของตัวเองทำความดีแต่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีทำอย่างไรนั่นตรงนี้มันเหมือนจะ ซับซ้อนนะ เมื่อเราอยากทำความดี แต่ทำในสิ่งที่ไม่ดี นะ อาจจะไป ขโมย เขามาเพื่อมาทำในสิ่งที่ดีให้เขามองเห็น นะข้างหลังไม่ดีนะมีใจ ไม่ค่อยดีแต่มาสร้าง ข้างหน้าให้มันดี นะก็ พยายามควบคุม ใจ ควบคุมสิ่งที่มัน หลบ อยู่ นะแอบอยู่ภายหลัง นะ มันเราสร้างความดี หวัง แต่ที่จริงมันก็หวังแต่ที่จริงถ้าไม่หวังมันก็ มันได้มาแน่นอน นะแต่พอหวัง นะมันเป็นการไม่บริสุทธิ์ไปนะ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ นะจริงๆตั้งใจสร้างบุญสร้างความดีแต่พอไปหวัง มันกลายเป็นไม่สะอาดหมดจดไปนะ ถ้าไม่หวังมันก็ได้นะเพราะเราสร้างเหตุที่ดีแล้วนะปล่อยมัน แล้วมันก็ เกิดขึ้น จากการกระทำ นะเหตุ และก็ผลเกิดจากการกระทำ แต่ฝึกไม่ให้ใจเราไป ยึดนะคำว่าหวังก็คือยึด ห่วงอยู่ห่วงว่าเมื่อไหร่สิ่งที่เราทำมันจะส่งผล นะมีใจห่วงอยู่นิดนึง ห่วงในความดี แต่ก็ที่จริงมันก็ไม่ผิดอะไร แต่ฝึกให้มัน หมดห่วงนะทั้งที่ความดี ที่ทำ นะแน่ใจว่ามันเขาต้องกลับมาหาเรานะเราฝึกใจไม่ให้มีห่วง หมดห่วง ผลของมันก็กลับมาแน่นอนนะเพราะเหตุของเราทำไว้แล้ว นะสิ่งดีๆเราทำไว้แล้วนะ แต่ฝึกให้ใจ มัน ตัดความห่วงความดีคุณความดีก็ ให้มันเป็นอิสระ นะไม่มาผูกมัด เพราะถ้ายึดความดีมันต้องรอต้องกลับมา ต้องมีรอผลอยู่นานรอนานแสนนานอีก นะข้อฝึกใน ความเป็น บริสุทธิ์ให้มากที่สุดนะตามที่จะทำได้นะตรงนี้มันยากสักหน่อย มันตัดเยอะนะ ตัดที่จิตที่ใจตัดภายใน นะฝึกเวลาเราฝึก กำหนดลมหายใจเพื่อให้มันตัด ทุกอย่าง กระแสแห่ง ความบริสุทธิ์ เพราะมันก็จะหมด จากเราไปทุกอย่างหมดเวรหมดกรรม หมดบุญ สู่เมือง กระแสแห่งความบริสุทธิ์กระแสแห่งพระนิพพาน ผู้มี สติรู้อาจจะไม่ต้องยึดรูป อาจจะไม่ต้องยึดนามก็ได้ แต่มีสติรู้ตัวเองอยู่ตลอด แต่ก็ทำความดีนะ ที่เราสวดมนต์นะเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะพระ ศาสดาเลย สู่พระนิพพานทำไมอย่างไรอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ก็คือบางคน อาจจะไม่เข้าใจว่าอย่างนี้อย่างนี้ เพราะคนเรา มัน กว่าจะเข้าใจได้ ความไม่ยึดนะ ความเป็นบริสุทธิ์ขนาดนี้ เหมือนเรามีความรัก ในความรักนั้นมันคือความสุข ในความรักที่มีความสุขมันก็มีความทุกข์อยู่ เพราะอย่างนี้อย่างนี้ มันมีสองด้าน ความรัก มันมีความสุข แล้วก็มันก็มีความทุกข์ ก็อย่างนี้อย่างนี้ คือ ความรักที่ไม่ยึด แล้วก็จะไม่มีความทุกข์รักอย่างไร รักพ่อรักแม่รักลูก รักสามีรักภรรยา รักอย่างไรถึงไม่ทุกข์แต่ทุกคนพอมีความรักแล้วมันจะมีความทุกข์ ทุกข์เพราะ ห่วงทุกข์เพราะไม่อยากคน ให้เขาต้องทรมานบางคนยอมทรมานเสียเองเพราะความรัก พ่อแม่รักลูก ทำได้ทุกอย่าง ไม่อยากให้ลูกต้องเป็นทุกข์ ความรักมันจะเหมือนจะมีความสุข แต่มันก็มีความทุกข์ปนอยู่ รักแบบตัดใจรักอย่างไรอีกรักแบบตัดใจ ใจตัด แต่กายทำให้อยู่ตลอด ตัดใจ แต่ให้สิ่งดีๆ ทำได้หรือเปล่านี่ มันดูซับซ้อนมาอีกแล้ว ให้ ทุกอย่าง กับลูก พอรัก แต่ใจต้องตัดจะได้ไม่ทุกข์ ในความรักนั้น หรือ คนอื่นก็เหมือนกัน สามีภรรยาทำไมจึงให้ตัดใจไว้ก่อน เพราะวันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน นะ จากกันด้วยกาลเวลามันต้องทำให้เราจาก นะเมื่อเวลามาถึงทุกคนต้องจากกันหมด ก็เลย ฝึกใจไว้ จะได้ไม่ทุกข์จะได้ไม่ห่วงจะได้ไม่โดนยึด จิตยึดใจกันไว้ มันจะอยู่ ด้วยกันดูแลกัน ให้อภัยกัน แต่ใจ ฝึกในการ ไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกันอยู่ในจิตนะปล่อยตัด เหมือนเราตัดเชือกผูกมัดกันไว้ แต่ทำสิ่งดีๆให้กัน พูดคุยกันแต่สิ่งดีๆ เนี่ยมันอยู่สองด้านแล้วนะระหว่างกายกับจิต ความเป็นสุข จากความเป็นอิสระ จากกาย จากสัญญา จากวิญญาณจากความยึดมั่นถือมั่น นั่นแล้วเราก็จะสบายตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิต แล้วก็จะสบายไปจน จิตวิญญาณ เป็นอิสระภาพ แล้วก็สู่ความเป็นบริสุทธิ์ ไม่มีกระแสความทุกข์ ที่ต้องนำมา อาจจะเคยมีอะไรกันก็ให้อภัยนะ การปลด ความทุกข์ออกจากจิตใจ จิตวิญญาณ จากความไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น นะ พอเข้าใจกันบ้างนะพอสมควรเวลานะ ลองพิจารณา